ครับ อันนี้เป็นศัพท์จาก Oxford 3,000 คำ ครูชาจะมานำน้องๆ อ่านออกเสียงพยางค์เดียว ก่อนจะอ่านครูชาขอตกลงกับน้องๆ นะครับว่า P ตัวท้ายเท่ากับปอปลา T ต่อเต่า K กอไก่ S กับ Z เท่ากับซอโซ่ SH กับ SU เท่ากับชอชิง TS เท่ากับซอโซ่ บางทีเท่ากับดอเด็ก F กับ V เท่ากับฟอฟัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยครับ คอแอะนอ can't can't คอแอะปอ cap cap คอเอปอ cape cape คออาคา คา คา คออาดอ card card คอแอแค แค คออาตอ cart cart คอเอซอ case case คอแอะตอ cat cat คอแอะชอ catch catch คออซอ course course คอเอฟอ cave cave ซอเอะนอตอ sent sent ชอเอนอ chain chain ชอแอแช แช ชออกอ chalk chalk ชออานอซอ chance chance ชออานอชอเอนอจอ change change ชออาจอ charge charge ชออามอ charm charm ชออีปอ sheep sheep ชออีตอ sheet sheet ชอเอกอ check check ชออีกอ cheek cheek ชอเอีย cheer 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 ชออีซอ cheese cheese ชอเอกอ check check ชอเอสอตอ chest chest ชออู shoe shoe ต่อไปตัวสุดท้ายตัวที่ 30 นะครับ ชออีฟอ chief chief ครับ จบไปแล้ว 30 คำ น้องๆก็ไปหัดออกเสียง 30 คำนี้ตามครูชา แล้วเจอครูชาในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ